เป็นแม่นม รูปร่างควรจะอวบอิ่ม เต็มอิ่มใหญ่โต กลิ่นกายหอมละมุนดุจหยกชั้นดี เล็กไปไม่ผ่าน ไม่ได้ ไม่ผ่าน แห้งเหี่ยวเกินไปไม่ผ่าน ข้ารับใช้ชราไม่เคยเห็นมาก่อน คนที่อวบอิ่มเช่นนี้ น้ำนมเยอะ ต้องทำให้คุณชายน้อย ดื่มนมได้อย่างเต็มที่ พวกคุณกลับไปได้แล้ว คุณเข้าไปกับฉัน ทำไมฉันถึงรู้สึกกับเด็กคนนี้ มีความรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด เร็วเข้าให้อาหาร คุณชายน้อยไม่ได้ดื่มนมมาเป็นวัน หนึ่งคืนไม่ได้ดื่มนม ดื่มจริงๆ ถ้าลูกของฉันยังมีชีวิตอยู่ คงจะอายุประมาณนี้ ต่อไปคุณจะเป็นแม่นมของคุณชายน้อย คุณรออยู่ที่นี่ นายพลจะมาถึงในไม่ช้า ทำไมเป็นคุณ คุณมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร หรือว่าเขาคือทหารในค่ายนี้ คุณสวยงามตามที่ฉันจินตนาการไว้ สวยเหมือนกัน คุณก็จะไม่ตามหาฉันตลอดเวลาหรอกนะ ฉันยังคิดว่า หลังจากคืนนั้น คุณคงลืมฉันไปแล้ว ฉันจะลืมได้อย่างไร ฉันลืมคุณไปแล้ว แค่สงครามตึงเครียด ฉันไม่มีเวลาจริงๆ ปัจจุบันกองทัพสงบ ฉันจึงรีบไม่หยุด มาหาคุณแล้ว รอหน่อย ที่ค่ายนี้ระวังป้องกันอย่างเข้มงวด คุณเข้ามาได้อย่างไร แน่นอนว่าเดินเข้ามาอย่างสง่าผ่าเผย เดินเข้ามา ใครกล้าหยุดฉัน คุณบ้าไปแล้ว ที่นี่คือค่ายกลาง ผู้ที่บุกรุกจะต้องตาย คุณเป็นแค่ทหารตัวเล็กๆ ไม่สามารถเสี่ยงชีวิตเพื่อหาฉันได้ ถึงกับไม่สนใจชีวิต แล้วจะเป็นอย่างไร ไม่ใช่แค่ค่ายทหาร แม้แต่ในพระราชวัง ฉันก็เข้าออกได้อย่างอิสระ เพราะฉันคือคนนี้ นี่เสียงอะไร เป็นสัญญาณเรียกประชุมฉุกเฉิน อะไรนะ นี่คือปิ่นที่คุณถือ รอให้การประชุมเสร็จสิ้น ฉันจะมารับคุณ เฮ้คุณนี่ ฮูหยินนายพลกลับมาแล้ว ขณะนี้อยู่ในค่าย เร็วฉันต้องไปต้อนรับนายพล นายพลจะกลับมาในไม่ช้า ทำไมเป็นคุณ หลิวว่านอิงคุณมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ไม่มีมารยาท ชื่อของฮูหยิน จะเป็นชื่อของคนต่ำต้อยอย่างคุณได้อย่างไร สามารถเรียกชื่อได้ตรงๆ มองให้ชัดเจน ท่านที่อยู่ตรงหน้าคุณ แต่เป็นภรรยานายพล ฮูหยิน นี่คือในเต็นท์แม่นมคนใหม่ สตรีจากชนบท ไม่มีระเบียบอะไร ท่านอย่าไปถือสากับเธอ หลิวว่านอิงเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณถึงกลายเป็นภรรยานายพลได้ กล้าหาญ คุณมีสถานะอะไร ถึงกล้าท้าทายฮูหยิน ฮูหยินได้ให้กำเนิด คุณชายน้อย มีส่วนสำคัญ ทาสที่กล้าหาญเช่นนี้ กล้าทำให้เคารพฮูหยิน ตั้งครรภ์และให้กำเนิด หลิวว่านอิง คุณกับฉันเคยเป็นคนบ้านเดียวกัน เดิมทีทำงานร่วมกันเพื่อทหาร ซักผ้า คุณตั้งครรภ์และให้กำเนิด ฉันจะไม่รู้ได้อย่างไร ฉันจะไปทำให้คนอื่นได้อย่างไร เรื่องการซักผ้าแบบนี้เป็นเรื่องต่ำต้อย ทาสเช่นคุณ สมองคุณไม่หรือเปล่า ให้คนมาให้เธอตื่นตัว ฉันบูเอสไอภรรยานายพล หรือคุณคือ สอนเธอให้ดี ให้เธอรู้ อะไรคือกฎเกณฑ์ อะไรคือมารยาท อะอะอะ ฮูหยินสอนให้คุณรู้กฎเกณฑ์ ยังไม่รีบกราบขอบคุณฮูหยินอีกหรือ หลิวว่านอิง คุณกลายเป็นแบบนี้ได้อย่างไร เราเคย แต่เป็นคนบ้านเดียวกันนะ เราเคยเป็นคนบ้านเดียวกัน แต่ตอนนี้ ฉันคือนายพลประจำเมืองเหนือ ฮูหยิน ในกองทัพนี้ไม่มีใครไม่รู้ ไม่มีใครไม่รู้ แต่คุณเป็นเพียงแค่คนรับใช้ที่ต่ำต้อย ระหว่างคุณกับฉันมีความแตกต่างกันราวกับฟ้ากับดิน อย่ามาพยายามเชื่อมโยงความสัมพันธ์ อย่าลืมสถานะของตัวเอง หลิวว่านอิง คุณกำลังใช้อำนาจข่มเหงคนอื่น ใช่แล้ว คุณจะทำอะไรกับฉันได้ ฉันคือภรรยานายพล ต่ำกว่าหนึ่งคน สูงกว่าหมื่นคน ลงโทษคุณเพียงเล็กน้อย คนรับใช้ เหมือนกับการบดขยี้มดอย่างง่ายดาย เข้าใจไหม อะ ถูกต้อง ในกองทัพทั้งหมด ทุกคนให้ความเคารพฮูหยิน การลงโทษของฮูหยินคือการให้รางวัล การฆ่าคุณก็ถือเป็นรางวัล ล่วงละเมิดผู้ที่สูงกว่า ตบปาก3 ครั้ง ตอนนี้เป็นฮูหยินแล้ว ใจกว้างแล้ว นี่ไม่ใช่ของนายพลหรือ คุณพูดว่าอะไร นายพล นายพล เมื่อกี้พวกคุณพูดถึงไหนแล้ว นายพลนี่คือฮูหยินคนใหม่ที่ท่านแต่งงาน ไม่ได้เจอกันครึ่งวัน เหมือนห่างกัน3 ฤดู ฮ่าฮ่าฮ่านายพลกับฮูหยินรักกันมาก ถ้าฉันมองดูไม่นานก็จะมี เราจะมีอีกคน คุณชายน้อย ฮ่าฮ่าฮ่านายพล ไม่ดีกว่าหรือถ้าจะเลื่อนการประชุม ท่านไปรับฮูหยินตอนนี้เลย ไม่ต้อง การประชุมยังมีเวลาอีกหนึ่งกำยาน ก็จะจบแล้ว ฉันสัญญากับเธอแล้ว หลังการประชุมจบ ก็จะไปหานาง คุณพูดว่าอะไร ข้ารับใช้ไม่ผิดแน่นอน นี่ต้องเป็นของนายพล พูด ที่คาดผมนี้คุณได้มาจากไหน คุณคืนให้ฉันด้วย ฉันถามคุณอยู่นะ ตอบฉัน ในค่ายทหาร การให้ของกันเองนั้นต้องถูกลงโทษอย่างหนัก ฉันไม่สามารถบอกชื่อเขาได้ นี่คือสิ่งที่ฉันเก็บมา เมื่อไหร่ที่ไหน เก็บมาจากที่ไหน ฉัน ตอบไม่ได้ ฉันคิดว่าคุณน่าจะขโมยมา นี่คือแม่นมที่คุณหามา ผู้หญิงโปรดสงบสติอารมณ์ ฉันไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้ มือเท้าสกปรกแบบนี้ คุณผู้หญิงที่ไม่มีความอายแบบนี้ ของนายพล คุณกล้าขโมยด้วยเหรอ อะ ผู้หญิงคนนี้มีคุณธรรม ไม่เหมาะสมเช่นนี้ ฉันเห็นว่า เธอคงไม่เพียงแค่นี้ ขโมยเพียงแค่ปิ่นนี้ ง่ายขนาดนี้ พูดมีเหตุผล ขโมยอะไรอีก ฉันไม่ได้ขโมยฉันสาบาน ถ้าฉันเอาไป ในค่ายทหารแม้แต่สตางค์เดียว ฉันยอมให้ฟ้าผ่าก็ยอม ตายไม่ดีแน่ คุณคิดว่าฉันจะเชื่อเหรอ คำพูดโกหกของคุณเหรอ เมฆและแขนเสื้อ ให้ฉันถอดเสื้อผ้าเธอ ฮูหยินจะทำเอง ดูสิ ไม่เอาไม่เอา กลับไปที่ฮูหยิน ไม่พบอะไรบนตัวเธอ ของอื่นๆ หลิวว่านอิง ยังไงก็ตาม เราก็รู้จักกัน เพื่อนบ้านกันมาหลายปี ทำไมคุณถึงทำกับฉันแบบนี้ ใครที่เป็นเพื่อนเก่ากับคุณ กล้าพูดชื่อเสียงของฮูหยิน ฉันเห็นว่าคุณใช้ชีวิตอย่างไม่อดทน ฮูหยินคนนี้จะคิดขโมยของบางอย่างไหม แต่งตัวเอง เพื่อดึงดูดนายพล เธอเป็นแม่นมของคุณชายน้อย ในอนาคตคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ จะต้องมีการติดต่อกับนายพล ข้ารู้สึกว่าเธอกำลังหมายปองฮูหยินท่านมีสถานะ พวกเราต้องระวัง นี่คุณช่างไม่รู้สึกอายจริงๆ อะ กล้าคิดจะล่อลวงนายพล เอาเธอมาที่นี่ ลากเธอออกไปนอกเต็นท์ ข้าจะให้ทุกคนได้เห็นหน้าที่แท้จริงของเธอ อย่า ท่านทหารทุกคน ในกองทัพของเรา ก็มีผู้หญิงไม่สะอาดเข้ามา ผู้หญิงที่ไม่สะอาด จับเธอไว้ คุณจะทำอะไร ปล่อยฉัน ถ้าคุณชอบขนาดนี้ ล่อลวงผู้ชาย งั้นข้าจะทำเครื่องหมายที่ตัวคุณ ทำเครื่องหมายเป็นคำว่า ทาส ให้ทหารในกองทัพนี้ทั้งหมด ทหาร ได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ ฮูหยินโปรด อายา พวกคุณไม่สามารถทำแบบนี้กับฉันได้ อย่า อะ อะอะอะ อะ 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 วันนี้ข้าจะบอกคุณ ด้วยหน้าตาแบบนี้ ชาตินี้ สูงสุดก็แค่เป็นทาสในกองทัพ รีบแจ้งสามี ข้าจะไปพบเขาเดี๋ยวนี้ เวลามาถึงแล้ว เราไปต้อนรับฮูหยินด้วยกัน รายงานนายพล ฮูหยินได้ส่งข่าวมา ขณะนี้ถึงนอกเต็นท์แล้ว เกิดอะไรขึ้น ผู้หญิงคนนี้ มือเท้าไม่สะอาด ขโมยของนายพล ของใช้ส่วนตัว ยังพยายามดึงดูดนายพล เป็นความผิดที่ไม่อาจให้อภัย ทุกคนต้องดูให้ดี วันนี้ฉันจะทำให้เธอเป็นตัวอย่าง ต่อไปใครกล้าที่จะทำให้ฮูหยินไม่พอใจ นี่คือจุดจบของเธอ หลิวว่านอิง ใช้อำนาจในค่ายอย่างไม่เหมาะสม เป็นการละเมิดกฎระเบียบทหาร ฉันคือภรรยานายพล ความหมายของฉันคือ ความหมายของนายพล ทำไมนายพลไม่ฟังฉัน หรือฟังคุณเหรอ คุณคงไม่คิดว่าการขโมยของนายพลจะทำให้กลายเป็นภรรยานายพลจริงๆใช่ไหม บ้าบิ่นจริงๆ ขโมยของก็พอแล้ว ตอนนี้ถึงกล้าหมายปองตำแหน่งภรรยานายพล ผู้หญิง ฉันจะพาคุณไปตอนนี้ พบกับนายพล ให้ท่านนายพลลงโทษอย่างหนัก ลงโทษคุณ คนมา เตรียมม้า หลิวว่านอิง คุณจะทำอะไร มีคำสั่งในกองทัพ ห้ามฆ่าคนบริสุทธิ์โดยไม่จำเป็น คุณกำลังฆ่าคนอยู่เหรอ ฉันคือฮูหยินของนายพล ฆ่าคุณแล้วจะเป็นยังไงล่ะ ถึงแม้นายพลจะรู้ เขาก็แค่จะให้รางวัลฉัน หลิวว่านอิง คุณจะไม่มีวันตายดี กล้าหาญจริงกล้าหาญจริง ใกล้ตายเต็มที ยังกล้าพูดจาโอหังอีก คุณผู้หญิง ถึงคุณจะสาปแช่งฉัน ก็เปลี่ยนชะตาคุณไม่ได้ ชีวิตที่ต่ำต้อยตลอดไป คุณหยวนถังเหนียน ถูกกำหนดให้ถูกฉันเหยียบไว้ ไม่มีวันกลับตัวได้ตลอดไป นางสนมของนายพลมาขอพบ ฮูหยิน ยังไม่